โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็คิดถึงกันไหมเอ่ยสำหรับ Minecraft พี อี นะครับ ถ้าใครคิดถึงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ว่าคิดถึงกันด้วยนะครับ ถ้าใครไม่คิดถึงก็ไม่ต้องคอมเมนต์ครับ ก็ผมเนี่ยได้ลง Minecraft พี ซี ไปหลาย หลายครั้งมากเลยนะครับ ก็คิดถึงกันไหมเอ่ยสำหรับ Minecraft พี อี นะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกับ Minecraft พี อี กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มหมุนกงล้อหรรษานะครับ อ่าสองครั้งนะครับ มันจะมีอยู่สี่ใช่ไหมครับ แต่เราจะสุ่มหมุนสองครั้งนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ และเรามาอยู่กับ add-on ที่ชื่อว่า One Punch Man นะครับผม พอผมสุ่มได้เสร็จนะครับ เราก็ต้องเอามาสู้กับพวกม็อบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ก็อันนี้คือกล่องของผมนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนนะผมได้มาเล่นนะครับ กับน้องนะครับ ผมจะให้สุ่มกันคนละสองนะครับ พอได้แล้วผมจะมาสู้กับน้องนะครับ ผมในเวทีนี้ นี่นะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปหยิบธนูจากนี้มาเลยนะครับ ทุกคนอาจจะคงงงแหละครับ ว่าผมลอกเลียนแบบใครมาหรือเปล่านะครับ ก็ใช่นะครับ ผมลอกเลียนแบบมาก็นะครับ ก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบนะ เออ ก็มันก็ไม่ค่อยเหมือนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงกันเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็น อ่า สี ผมจะเลือกเป็น สี มันแพนแมนน่าจะเป็นสีเหลืองนะ โอเค เอาเป็นสีเหลืองไปเลย โอเคแม่นๆครับผม นิ่มๆนะครับ โอเค วันพันแมนหรือเปล่าเฮ้ย จีนอสโอเค คุณผู้ชมผมได้จีนอสนะครับผม จีนอสนะครับทุกก็นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้จีนอสนะครับผม อ่าโอเค ต่อไปผมจะเอาสีโปรดของผมเลยนะครับ เป็นสีแดงนะครับ อ่าหนึ่งสองสามเออได้เปล่าวะนะไม่ได้เหรอหนึ่งสองสามไม่ได้อ่ะหนึ่งสองสามปุ๊บมันยิงไปไหนวะเนี่ยอะจุ๊บอะจุ๊บโอเคไม่ได้ฟุบโอเคได้แม่นๆนะครับ เป๊ะๆนะครับทำไมมันไม่มีลูกธนูติดวะอยากรู้อ่ะปุ๊บโอเคมีธนูติดละโอเคครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูสีแดงกันเลยนะครับ ผมจะรู้นะครับสีโปรดผมจะได้อะไร โอเคเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ได้เปิดห้องทุกห้องไว้แล้วนะครับอันนี้ก็คือไอ้เจ้าตัวเด็กกระโปรงคนหนึ่งนะครับเนี่ยไอ้เจ้าตัวเด็กกระโปรงตัวหนึ่งนะครับ ที่กระโปรงมากเนี่ย โอเคครับทุกคนก็นะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็สีแดงก็คือไอตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับชื่ออะไรนะที่มันเป็น อาบอสตัวสุดท้ายนะครับอันนี้อันนี้ก็คือไก่นะไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้ก็คือโอ้ผมได้ไซตามะเลยครับสีฟ้า ผมได้ไซตามะเลยไม่นะสี สีของผมอันนี้ก็เป็นจีนอสนะครับ โอเคอันนี้ก็คือ ไอตัวซามูไรนะครับผม โอเคผมปรับให้เช้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคน ก็ตัวที่ผมจะเอามาสู้ตัวแรกก็คือไอตัวนี้นะครับ มันไม่มี skill อะไรเลยนะครับผม มีแต่อันนี้นะครับกระโปกกระโปกนะครับกระโปกไก่ไข่หมานะครับ เอาข้าวมันไก่ใส่ไข่เอา เอาเผ็ดๆไม่ใส่พริกนะครับโอเคตัวแรกที่ผมจะสู้ปุ๊บปุ๊บเอาสองตัวนี้มาก่อนสองตัวนี้มันจะเหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้ทำไมมันเหมือนกันนะตัวแรกปุ๊บผมจะสู้ โอ้โอ้ what the hell me what โอ้โหต้องแดกน้ำยาก่อนแป๊บนึง โอ้ย เอานี่มันน้ำยาของจีนอสไม่ ผมแดกน้ำยาผิดคุณผู้ชม ขอเปลี่ยน โอเคครับ โอเคคุณผู้ชมผมลืมเอาน้ำยาของไอ้เจ้าตัวนี้ออกมานะครับผมกินก่อนแป๊บ โอเค ยอด โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสู้กันเลยนะครับเลือดเต็มแล้วมาสิไอเด็กกระโปงข้างไข่เอ้ย เยอะ เยอะโดนลงไปแท้โอ้โหตีไม่เลือดน้อยใช่ไหมไอ้จักรโอ้โห What the hell โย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  มันกระโปกมากเลยดาบนี้มันกระโปกมากเลย อ๋อขอใช้ถุงมือจีนอสหน่อยครับคุณผู้ชม เอ้ยโอ้ ถุงมือจีนอสแม่งยังกากเลย อุ้ยอุ้ย คิดถูกไหมเนี่ยที่จับตัวพวกเนี้ยโอ้ เจอคิงโนซาจินนี่กระโดดทุบไปกระโดดทุบไป กระโดดกระโดดนี่กระโดดตี ถุงมือจีนอสเยอะนี่กระโดดตีนี่กระโดดตี นี่โดดโดดเป็นไงล่ะถุงมือจีนอสเป็นไง อือผมจะใช้สองตัวนี้สู้กัน นี่เป็นไงเป็นไงนี่ ตัวนี้ทำไมมันโหดจังวะอึดโคตรเลย นี่ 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 นี่ถุงมือจีนอสไปหน่อยเป็นไงอ้าว ตีกระเด็นเลย เดี๋ยวเจอธนู arrow หน่อยนี่ ไงเป็นไงดูดิ damage โอ้ไม่กากกว่าดาบอีก นี่ โดดลงไปทุบ อ้าว จีนอสโดดทุบ โดดทุบเป็นไงโดดทุบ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 โดดแล้วก็ทุบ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 โดดทุบโดดทุบ โอเคแม่งตายสักทีนะครับต่อไปผมจะใช้อ๋อบอลลอนคือ ก็เกือบแตกนะครับ อันนี้จีนอสจริงเหรอเนี่ยหรือว่าจีขี้ จีขี้ได้เลย โอเค นะครับผม ตัวต่อไปเนี่ยก็คือ ตัวอะไรวะเนี่ย จีนอสเหรอ มาว่ะจีนอสสู้กับจีนอสว่ะ มาว่ะเออมึงตายแน่ไอจีนอสตัวปลอม อ้าว ไอจีนอสตัวปลอมมึงเอาเหรอกูเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงตัวปลอมอ่ะมึงตัวปลอมใช่ไหมโอ้โห เจอพลังถุงมือจีนอสของมึงหน่อยเป็นไงเป็นไงครับเป็นไงเออ จีนอสตัวปลอมมึงโดนไป หน่อยนี่นี่เป็นไงไอจีนอสตัวปลอมมึงเจ็บไปเด้เจ็บไปเด้มาลงมาตัวตัวนะเว้ยห้ามขี้โกงนะเว้ยห้ามต่อยลงจากเทวีเวทีนะเว้ยเทวีอะไรล่ะ กระโดดลงอ้าวกระโดดทุบไม่ อ้าวมึงเก้กองเหรอเก้กองเหรอเก้กองเหรอต่อยกูจนมุมกูจะต่อยมึงจนมุมมากกูจะต่อยมึงจนมุมมากเตะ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 โอ้โหกูใช้มือต่อยมึง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะถุงมือถุงมือนี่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 มึงเอาไงมึงเอาไงฮึไอจีนอสกากไอจีนอสตัวปลอมมึงรู้เปล่าว่ากูเป็นจีนอสตัวจริงอ่ะฮะฮะฮะจีนอสตัวจริงอ่ะฮึมึงรู้เปล่า มึงรู้ซะบ้างนะว่ากูคือใครอ่ะฮึกูคือชาตูไม่ใช่ละไอเฮียกูติดเหลืองแม่ไอ้สัสไม่ใช่ติดเหลืองสิ เออ แล้วกูจะออกยังไงเนี่ย ถ้าแม่งเหอะทุบแม่งเลย โอเคครับคุณผู้ชมผมได้สู้สองตัวนี้ออกไปแล้วนะครับผม มันเหมือนกันตรงไหนวะตอนแรกผมเสกมามันเหมือนกันนะครับ จากนิวซีแลนด์ไอตัวนี้ก็คือ ว้าวนี่เป็นไง เออ ไอ้ขี้โกง ไอ้ขี้โกง หนึ่งหนึ่งกันเด้ เออนะครับ อ๋ออะไรนินจามึงอะไรอะไรล่ะอะไรล่ะแล้วอะไรล่ะอะไรล่ะนินจาโอ้โหตีแรงเกินเอ้าชุดเกราะกูอ๋อชุดเกราะกูแตก เวละเวละชุดเกราะตูแตกเอาไงล่ะเอาไงล่ะเป็นจีนอสเอ้ยไม่ใช่จีนอสไอ้ไอ้เหี้ยกูเวละเวละ เอ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเฮ้ย โอเค เทพเจ้าแห่งการต่อยมาแล้ว แกตายแน่ โอเคครับคุณผู้ชมนี่วันพันแมนโอเคก็สำหรับถ้าใครชอบก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย